กลับแล้ว
เตรียมตัวไปกรุงเทพ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไปทำไมกรุงเทพ มีโปรแกรมอะไร
โบซุ่มใส่ก่อนเอาดิครับ
มีโปรแกรมอะไร ลูก มีโปรแกรมอะไรกรุงเทพ
จะได้เอาชุดไปแก้อยู่
น้องแก้มล่ะ
คงไม่ได้ไปแต่ว่า
แก้มไปกับพ่อ
เอาของก่อน มันมีของหนองบอก
ไอ้ฝากของไปอันนี้บอสเนาะ
สนุกเนาะถ่ายคลิป
มือละ10ตัวคลิปพ่อ
<laughs>
78คลิป
โอ้ย กำลังมาแรง
รถบัสที่ใส่รถบัส เอาขึ้นคันนี้ก็ได้บ่
<laughs> นี่ในเดี๋ยวรถคันนี้แหละนี่เอาไว้ทั้งนานนะ เออว่างไว้นานเนี่ยแม่แล้วเก็บดอก เก็บไอ้อันนั้นเนี่ยอันนั้นเฮาอยู่นี่บ่แม่นบ่ปอกมันนั่นอยู่
แต่ว่าปอกผมบ่เห็นดิ
เอออยู่รถเฮานี่ล่ะ
นั่นนี่โทรศัพท์
อืม
พี่ก็ยังไปกันเนาะ
เออ ไปยัง นี่ยัง ฮะ เออลืมไม่ที่ล่ะ
พี่อัพอยู่ ผมไปนี่ก็
มาถ่ายคลิปให้ทาแป๊บนึง
เอามาคืนรถเหมือนไม่รู้ เพราะว่ารถเขาเอาไปซ่อมมันไม่มีที่เก็บ
ใส่มือเดียวผมก็สั่งว่าเต็มนี่
ไอชุดที่เป็นถุงน่อง
ไม่แล้วคนอื่นมันใส่กับเราไง
เบอร์จะไปใส่ใส่มันไม่ใส่
ไปเดี๋ยวไปต้องหอนเนียนหมดเด้อ
กับคน
ขอบคุณเด้อ อยู่จังหวัด
เดี๋ยว ไม่เจอเหรอ เสียงหอยไงบริสุทธิ์แน่
หิว
พ่อรถเต็มยัง
ของให้หอดบ้านพี่บอ
รถบัสอีกคันหนึ่งเสียพี่น้องครับต้องถอนคนผมต้องถอนคนไปกับรถอีกคันหนึ่ง รถคันหนึ่งกลับโดไม่ได้รถเสีย
เพราะว่าผู้บ่าวบ้านมีเงินหลายแหละมาเลี้ยงเขาเลย
อ๋อเล็กเล็กธรรมดา
กูอยากกินแต่เส้นเล็กเส้นเล็กมันเป็นแป้ง
ว่าไง ว่าไง
เอาของไปไว้รถก่อนพ่อ ครับ น้องแมว
แก้มปากของไปรถน้ำเรือ
ไม่
บ่ได้ หาไม่
อะไร เต็มแล้ว
บ่ไปรถน้อง ไปรถบัส ไม่ปากของไปกับรถบัสไว้
เจ้าสิคนไปเบิดบ่ จะเอาไปหมดหรือเปล่า
นี่แหละต้องเปิดถึงตอนนี้ถึงจะได้ขายนะ
แกมายกเลยน้อง พ่อลบ ไม่ผ่านไม่ผ่าน อะไรอ่ะ
มีตีนไหมอยากกินตีนอ่ะ
อยากกินตีนอะไร
มาอะไรพี่ปองไปไหน พี่ปองอยู่ไหน พี่เอามาถืออันนี้มาเอามา
ไปแวะส่งหนูซีแยกซีดาด้วยพ่อ
แยก ธิดา
แม่นจ้ะ หนูน่ะสิรับ
ปลุกบ่ตื่น บ่
โอ้โหจริงเลยนะ บอของฉันก็มานะ
พักยาว หลายมือพี่น้องครับศิลปินกันอาจจะ
แม่นี่มาอะไรเจ้า
มานะ
ที่เห็นบ่ อันมานะ มาเลย2,000เมื่อกี้ไอเอาไปนะ เอาไปเลยก็เอาไปเลยเพราะอันนั้นมันเงินเจ้าอยู่แล้ว ก็แม่แกโอนให้ มานะใช่ไหม
จารย์นักดนตรี
วันละจะเป่า
เขาไปส่งเมีย
เอารถตุ๊กเกอร์ออกไปก่อนก็ได้รถตุ๊กเกอร์ออกกลับไปได้แล้ว
ตอนแรกว่าจะออกตรงนี้แต่ว่ามันรถกระบะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไทยเอาได้จังกี่ไทยเอาได้จังกี่แต่พ่อ
บังทายแล้ว
ยับไปบ้างนะบางทีไทยเอาดีๆโลดโอ้ยอันนั้นซอสยี่ห้อน่ะ ซอสยี่ห้อ เว้ยสักนิด เว้ยผักมา เว้ยผมมีเขา
โอ้ยยำมะม่วงนี่ฉันว่าแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็ได้หรอรถ
มะม่วงมา
บ่
เดี๋ยวหนูได้มันบัตรไอ้เจ้าเจ๊ไปบ่ยังไม่ได้ เอาก๋วยเตี๋ยวกัน
เดี๋ยวหนู
ของน้อง ผมมีเขา ผมยังไม่ได้สั่งเลยบ๊อบไปเสร็จเลยก็ได้แล้วนะคือว่ามาเอา เดี๋ยว
แม่ค้าทำไม
เป็นสาวนี่ไงเส้นเล็กเอาเส้นหน่อยเดียวจะมาพักเลย
แม่ค้า
หมุนว่าอยู่กับก๋วยเตี๋ยวอยู่ยังหมุนว่าอยู่กับก๋วยเตี๋ยวอยู่
สองถ้วยร้อยหนึ่งสองถ้วยใช่ไหมร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ได้
รถตุ๊กเกอร์ออกไปก็ออกไปได้แล้วให้รถตุ๊กเกอร์ไปก่อนแล้วก็ฟอร์จูเนอร์ออกไปก็ออกทั้งหมดเลย อันนี้คนขับยังบ่มาอยู่
ไอ้ได้ป่ะ พ่อดีจ้ะ
ลูกครับโอเคลูก
จ้ะ
เอาพี่น้องครับขอบคุณในการติดตามครับ <laughs> จะได้จัดรถจัดลากัน เพราะว่ารถคันหนึ่งมันเสีย เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณทุกการติดตามป๋าโตสุริโยบรรทายครับ สวัสดีครับ